สสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมที่สามสามดีเช่นเคยวันนี้อยู่กับเกม อะไรซีมือนี่แหละ เดี๋ยวมึงอ่านชื่อคลิปมาแล้วกันเนาะ อืม เกมนี้ก็ดังอยู่เนาะ คือมันออกมาตั้งตั้งแต่ปีห้าเก้าแล้ว ตอนนี้ปีหกสามสี่ปีแล้วมั้งเออสี่แล้ว อ๋อขอบอกอะไรบางอย่างนะครับเกมนี้จะใช้อินเทอร์เน็ตก็ได้หรือไม่ใช่ก็ได้เนาะ เล่นได้หมด โอ้ทำอะไรแป๊บนึง โอเคเสร็จละ เสียงเท่าไหร่วะ โอ้โห โคตรดัง โอเค กูอ่านไม่ออก
On the world of Tarnus, a knight apparent
นอกดินแดนแห่งหนึ่งมั้ง ได้ทำการทดลองกับมนุษย์ จนกระทั่ง เอ่อ ได้ได้มีสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว หล่นลงมาจากฟากฟ้าลงสู่หวงนภา ทำให้แผ่นดินกลายเป็นเปลวไฟ มั้ง ต้องขอย้ำไว้นะครับส่วน ที่มันเขียนมามึงไม่ต้องด่ากูนะกูอ่านอังกฤษไม่ออก เออ คือไม่น่าแปลกที่กู คือบางอัน เหมือนเขาพูดให้กูไปหาของแบบนี้มา ก็คือ กูไม่รู้ไงว่ามันคืออะไร เออ คือถ้าของอะไรที่มันไม่มีชื่อ แล้วให้กูไปหามา กูจะไม่รู้เลย โอ้ มาแล้ว
Lord, you survived the ritual of becoming. Praise the Emperor.
โอ้โห อือหือ เกมมือถือ ความจำห้าร้อย ปัจจุบันน่าจะหกร้อยแล้วมั้ง อ่าฮะ โอเค ลากนิ้ว เช็ดเค
Listen, you are still disorientated after the ritual.
ความจำมันห้าร้อยหรือไม่ก็หกร้อยแล้วมั้ง
I am Lucius Ironblood, sacristan of this noble house.
เออ กูไม่แน่ใจ
Quickly, my lord, dispatch this heretic filth and move on. Find your brothers and repel the Chaos Invaders. I have word that the Adeptus Astartes are coming to our aid. Space Marines, my lord.
อ๋อกูยิงหมดแล้ว อ๋อ โอเค กดค้างไว้ใช้สองนิ้ว ปูม ว้าว
Your brother, I am sorry.
อื ม
There will be time to grieve later. You must press on.
เจเจ
My liege, what are these marks? Are they being branded?
โอเค กดสองครั้งเพื่อเป็นการยิง missile เนาะ อ๋อ กูว่าไม่ต้องยิงก็ได้นี่ เมื่อกี้มันมีจรวดพุ่งมา อ่า ได้ได้ กดตรงนี้ โอ้ ว้าว
This is Company Master Dudrain. Your deliverance is at hand.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกูกูต้องทำไง
Hold on, Knight. Only at death does duty end.
อ้าวโอเคกูมาแล้วเมื่อกี้ คือกว่าได้แค่นี้ โอเค รีบรีบรีบมึงรีบคุยให้ดิ นะฮะอะไร
Strong name. Let us paint.
อ๋อแต่งตัวได้ อะไรวะอ๋อเปลี่ยนสี เอาสิ เอาสีแดงแล้วกันเนาะชอบสีแดง โอเคคือต้องขอหยุดไว้เที่ยวนี้ก่อนเนาะพ่อแม่กูมา อ่าโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ลอง เอ้ยเดี๋ยว กูอัดคลิปนานแล้วกูลืมไปแล้วเออช่างแม่ง บาย